กว่าเดิม
อ้าวท่านต่อไปนะครับ
ครับผม โอ้นะ
โอ้โชคดีมากเลยนะ
โชคดีครับทีวีนะจะมาจะเฮ้ย
32 นิ้วไปเลย
เอาละฮะอันนี้เราต้องบอกก่อนท่านอยู่ข้างนอกมานั่งก็ได้นะโต๊ะมันยังว่างนะอยากให้มาลุ้นด้วยกัน
ครับผม
นะครับผม
ก็หลังจากคุณวันชัยลาภวิไลพงษ์แจกทีวี3 เครื่องเรียบร้อย
ครับผม
ก็จะแจกพวกเราด้วยนะครับ
เอาอยู่แล้วนะครับ เฮียเขาอยู่แล้วฮะ
<laughs> ผู้โชคดีท่านต่อไป
ยศ
ดาบตำรวจ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
คุณนพบทสิทธิ์
อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่รู้ดิ
ได้ไปเยอะแล้วเฮีย
ดาบตำรวจ ธนัททองลิ้ม
เอ้ยโอ้โห เต็มที่ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งนั้นเลย
ครับผม
เพราะว่าท่านผู้กำกับนี่เป็นคนน่ารัก
นะครับไปงานวันเด็กเอ่ย
โอ้โหตากแดดได้
ช่วยสังคมเอ่ยเยอะแยะนะเยอะแยะ
อ่ะอีกหนึ่งเครื่อง
อ่ะ
โอ้
โหวันนี้กี่เครื่องฮะเนี่ยทีวี3เลยนะ
สามเลยสามเลย
มูลค่าไม่ต้องพูดถึงนะ
โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็หมื่นขึ้น
โอ้ฮะเกิน3 เครื่อง
เกิน ก็ใช่ไง เครื่องละเครื่องละ ผู้โชคดีท่านที่3ที่จะได้รับทีวี
32 นิ้วนะฮะ
จัดไปจัดไป
เข้ามาฟังเข้ามาอยู่ข้างในหน่อย
หยุด สิบตำรวจโท
มีลุ้นมีลุ้น
โอ้โห ธนพัฒน์เดชขจร
มาแล้ว ครับ
วัยรุ่นเนี่ยทำไฮไลท์ด้วยไง โอ้โห
นี่เป็นไง โชคดีโชคดีนะฮะ
อายุเท่าไหร่เนี่ยผมสีเนี่ย
สวยนะผมจะอยากได้
อันนี้ผักของกูงอกเหี้ยเลย
คุณแซมเลย
โอ้ย
ต่อไปเป็นนี่เลยฮะตู้เย็นนะฮะ ตู้เย็นไม่เป็นไร
ตู้เย็นไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮียจับเลยเฮียโตจับเลย
อ๋อ เฮียโตจับแทนเลยนะ
ตู้เย็นพร้อมด้วยเครื่องตัดผม
เครื่องนี้นะครับ
นะ
โดย
มูลค่า
กลุ่มเพื่อนคุณวิทย์วรุณและคุณโตวรุณนะครับคุณปิ่นอนงค์ธนสิริทูลศิลป์
อ๋อเจ๊ปิ่นนะ
เจ้าของบริษัท MPC View
เจ๊ปิ่นของเรา
เจ้าของทำถนนรายใหญ่ของปากใต้ คุณปิ่นอนงค์นะครับ
มาแล้ว
มาจับเลย
ลุ้นโชคลุ้นโชค
ลุ้นโชคไปเลยทีนี้
มาแล้วฮะ
เป็นตู้เย็นนะครับ
ตู้เย็นของเรากี่คิว
โอ้ยคิวนี้คิวเดียว มีทั้งหมด3 คิว
6 คิว ตู้นี้อุ้ยอุ้ย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงมีกี่คนอ่ะ ผู้หญิงมีกี่คน ผู้หญิงมี3คน เหลือ3คนที่จะลุ้นรางวัล
เอายศก่อนยศก่อน
เอายศก่อน
อ๋อมีแต่ดาบใช่ไหมครับ อ่ะดาบตำรวจหญิงครับ อักษรนำหน้าอะไรครับ กอไก่ครับ
ชื่ออะไรครับ
คุณกนกกรกนกกรคุณฉายนะครับ ชุมฉาย
มาแล้วมาแล้ว
กนกกรชุมฉายนะครับ ตกลงไอ้ตู้เย็นกับเจ้าของนี่ใครสูงกว่ากันครับ
สูงกว่าเจ้าของสูงกว่า
เจ้าของสูงกว่านะครับ
ปรบมือกับผู้โชคดีหน่อยนะฮะเป็นกำลังใจกันสนุกสนานกันอย่างนี้นะฮะ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน.com